โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะเพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Lucky Neko หรือว่า น้องแมวเนโกะนำโชคนั่นเองนะทุกคนหรือว่าเพื่อนๆชอบเรียกกันว่าแมวนรกนะทุกคนเกมนี้ ก็ไปลุยเลยดีกว่านะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็พกงบมาเล่นเกมแมวที่ 1,500 เท่านั้นนะทุกคนแต่ว่า เรา bet 100เลยนะเพื่อนๆงบ 1,500 แต่ bet 100นะ อู้ เขาเรียกว่าวัดใจแบบหวาดเสียวหวาดเสียวเลยนะทุกคน 1,500 bet 100อ่ะเอ้าเข้า free game ไว้ เอาดิ จ่ายไหมแค่นั้นเอง เฮ้ย ถ้าสมมติมันจ่ายแบบ โอ้ยอย่าเพิ่งพูดเลยดีกว่า ดูก่อนดีกว่าทุกคน อย่าพูดไปเดี๋ยวมันไม่จ่ายเอาเหงาอีกนะ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วว่ะทุกคน สวย 1,400 มาก่อน อีก5หมุนนะทุกคนตอนนี้คูณเราอยู่ที่คูณ8นะ ก็วันนี้ม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65เช่นเคยนะทุกคนใครที่สนใจอยากจะตามม้าม่วงมาเล่นนะก็ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เข้าไวก็ยังจ่ายอยู่นะทุกคน ถึงจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะ แต่ก็เหมือนว่ามาเพิ่มทุนให้เรานะทุกคนตอนนี้ขึ้นมา 4,600 แล้วอะเข้า free game มาได้ 3,800 สาหร่ายช่อง2โอ้โหไม่มา ไม่เป็นไรทุกคน 3,680 สำหรับ free game แรกที่เข้าไวจัดๆนะ อย่างนี้ได้ลุ้นละทุกคน 1,500 bet 100หมุนไปไม่ถึง10หมุนนะขึ้นมา 4,000 ได้รุ้นได้รุ้นอย่างนี้ โอ้โหทำไมแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นใน free game วะ รวยเลยนะ ถ้าช็อตเมื่อกี้นี้มานะ big win ไป945หาว หาวอีกแล้ว เข้าอีกได้ไหมเพื่อน โอ้ยสวยหุยสวยมาก แต่เสียดายไม่มีคูณ แมวทองไปไหนหมดอ่ะ โอ้โห จังหวะที่ควรมาก็ไม่มานะ เฮ้ย free game free game รอบสองมาเหอะ ช่องอย่างว่าง มาเหอะเพื่อนโอ้ย มาเป็นวายเต็มเลย เห็นทองทองนึกว่า free game ตัวเดียวมันยากมันเย็นนะ โอ้โห เขาเรียกว่ามาให้อยากแล้วก็จากไปนะทุกคน มาเพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไป bet ที่160แล้ว แต่ bet 100จ่ายดีมากนะ แต่ว่าเราจะลองไล่ bet ไปเรื่อยๆนะทุกคน เพื่อมันมีอะไรดีๆรอเราอยู่นะ ใครจะไปรู้ ขนาด 1,500 bet 100มันยังเข้าไวได้นะ ไป bet 200เลย bet 160น่าจะไม่ work ขอเข้าไวเหมือน bet 100ได้ไหมเพื่อน มาเหอะ อุ้ย โหย1,000มาดิ โอ้โห ช็อตนี้แตกนอก 1,230นะทุกคนนะ เลขสวยๆเลย1 2 3อยากให้มันมีแมวทองมาอีกอะ ถ้าแตกนอกก็ขอแบบแมวทองมาสัก 3-4 ตัว หาวอีกแล้วทุกคน แต่หาวทีไรนี่ก็คือว่าได้ตังค์ตลอดนะ ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นสัญญาณหรือเปล่า สาหร่ายต้องมาแล้วเพื่อน โอ้โห ไม่เป็นไร ยังมีกำไรอยู่เยอะอยู่นะทุกคน 1,500นะ เราพกมา 1,500นะตอนนี้ อยู่ที่ 5,000 เหลือๆอยู่ ลองไล่เบ็ดได้เต็มที่เลยนะ อย่างนี้ชอบเลยทุกคน เมื่อไหร่ free game bet 200จะเข้าวะเนี่ย ถ้ามันไม่เข้านี่ 5,000 มันอาจจะไม่พอนะทุกคนสำหรับ bet 200เนี่ย เฮ้ย โอ้โหเคช่องแรกได้ไหม ไม่มาเฮ้ยเริ่มเงียบๆเริ่มว้าวๆจ่ายน้อยๆแล้วว่ะทุกคน อย่าบอกนะมาดีตอนแรกเพิ่มเบ็ดปุ๊บเจ๊งอ่ะ จ่ายอีกโอ้โห คอมโบหน่อย ถ้ามันไหลตอนมีแมวมาคูณแบบนี้นี่คือดีมากเลยนะทุกคนอาจจะแตกยับยับเลยก็ได้บางทีเราอาจจะไม่ต้องเข้าฟรีเกมนะ เนี่ยถ้าแมวมาคูณอย่างเงี้ยแล้วมันแบบว่ามันไหลหน่อยอ่ะ <coughs> โอ้ย ทั้งหาวทั้งไอนะ โอ้โหขาด scatter ตัวเดียว พัดมา สวย ขอ free game ไวๆ ขอร้องละ มาอีกเดี๋ยวเพื่อน ตอนนี้ก็ปาไปจะ40หมุนแล้วนะทุกคนสำหรับ bet 200นะ ยังไม่มีท่าทีแตกนอกแบบโหดๆหรือว่าเข้า free game เลยวะ หรือว่ามันจะเจ๊งวะเนี่ยทุกคน ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคนก็ ม้าม่วงอยากจะฝากเพื่อนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคน แล้วก็ใครนะที่อยากให้ม้าม่วงเล่นเกมใหม่นะมีคนเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ม้าม่วงถามไปเมื่อวานนะว่าอยากให้ซื้อ free game หรือว่า เล่นหมุนธรรมดานะ เหมือนจะมีคนมาบอกว่าให้หมุนธรรมดาดีกว่านะทุกคนก็ เดี๋ยวจัดไปเลยนะเดี๋ยวได้ดูแน่นอนทุกคนเร็วๆนี้สำหรับเกมใหม่เกมรถแข่งนะ ของค่าย PG เนี่ยแหละทุกคน ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็รอดูกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราน่าจะหมุนธรรมดาหา free game หา big win เอานะทุกคน โอ้หาวยับเลยทุกคน ไม่รู้ว่าง่วงอะไรนักหนานะ เมื่อคืนนี้มาโมติดซีรีส์ไง แล้วเป็นคนที่แบบว่าดูซีรีส์ทีนึงก็ดูให้จบเลยอะแบบไม่รู้ว่ามันจะนานขนาดไหนแล้วมาดูตอนกลางคืนไงเพื่อนๆกว่าจบก็เกือบเป็นเช้าอ่ะเกือบเช้าอ่ะ หาวเลยอุ๊ยเข้า free game ไป200มาแล้วทุกคน เกือบ100หมุนนะเนี่ยเกือบไป100หมุนนะกว่าจะเข้า free game ได้นะเบ200เนี่ย โอ้โหแต่ก็ยังกำไรอยู่ดีไม่เป็นไรอู้คูณมาเต็ม จ่ายด้วยได้ไหมอย่าเอามาแต่คูณอีก8หมุนนะ โอ้โหมาแต่คูณเลยทุกคน เฮ้ยแปลกๆละ อีก6หมุน มาก่อน มาก่อนนั่นแหละดี สวยมา 3,800 เอ้ย 3,080 กลับมา 5,000 แล้วทุกคนที่เหลือถ้ามันจ่ายดีๆเนี่ยอุ้ยสวย สวยมากโอ้โหสาหร่ายนำโชคจริงๆว่ะวันนี้ทุกคน รู้สึกว่าสาหร่ายจะจ่ายบ่อยมากเลยนะวันนี้ไอ้ซูชิพันสาหร่ายอะ ขึ้น 10,000 ทุกคนโอเค เฮ้ยไม้นี้เราเลิกได้เลยนะทุกคนนะ ก็พกมา 1,500 มันขึ้นเป็นหมื่นแล้วอะใครจะอยู่อะจังหวะเนี้ยอุ้ยยังไม่หยุด อุ้ย 18,000 อุ้ยเสียงเพี้ยนเลย 18,000 แล้วยังไม่หยุดไง 20,000 เอาดิเพื่อน เหลืออีก2หมุน มีไหม มีอีกไหม มาอีกเท่าไหร่800ขึ้น 21,000 สวยมาก หมุนสุดท้ายทุกคนว้าวไหมเนี่ยโอ้โหตามสเต็ปแมวเลยนะทุกคนโอเค ก็ เลิกนะทุกคนได้มา 18,000 นะรวมจากที่เรามีอยู่ก็เป็น 21,000 นะทุกคนก็เลิกเลยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากให้มาม่วงเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาขอได้เลยนะส่วนเพื่อนๆคนไหน อยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อมาดูตารางการแตกนะหรือว่าอยากจะมาเล่นที่เมกาเกม65ที่เดียวกันกับม้าม่วงนะ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคนวันนี้ก็พอเลยแล้วกันนะ 1,500 ไป 21,000 นะ ก็ใครจะอยู่อ่ะ ก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย